ฮัลโหล พอใช้แอปพลิเคชัน ตัวเนี้ย GNU Image Manipulation นะ หรือ GIMP อ่ะ เปิด GIMP แล้วก็ ไอ้เนี่ย ก็ Open เปิดเข้าไปธรรมดา เปิดไฟล์ PN นามสกุล PNG เข้าไปแล้วก็ Save As ออกมาเป็น JPG ไฟล์ JPG เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็ Import บวกเข้าไป เสียงก็เหมือนกัน เสียงก็ Import เอาเสียงเข้าไป เสร็จแล้วก็ดึงลากลงมาทีละ track track หนึ่งก็ดึงเสียง อีก track สองก็เราจะเรียงไงก็ได้ พอไอเนี่ย พอมันเป็นนามสกุล JPG แล้วเนี่ยมันอย่างนี้ได้เลย โอ้โห ปั้มอยู่ตั้งนาน เพราะว่าไอ้ความไม่ค่อยไม่เป็นนะ มันต้องลากมาให้เสมอกันนะ แล้วก็จะขอให้ทดลองไอ้นี่ดูก่อน ดังไม่เห็นดังเลย มันไม่ดังเพราะอะไรเนาะ
อย่างเข้าเดือนหก
นี่แหละแค่นี้แหละ
ฝนก็ตกพรำพรำ
ขอให้มันร้องอบๆอย่างเดียวใช้ได้
กบมันก็ร้องเนืองเนืองระงมไปทั่วท้อง
ก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไอ้นั่นตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้วมันก็เรียบร้อยไปแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็เขาปรับเปลี่ยนขนาดภาพได้เองนะ โอ้โหเจ๋งมากเลย ผมเครื่องบินอยู่ลำนึงมันบินผ่านมา มันบอกว่าให้ผมเนี่ยลงเพิ่มอีก openshot เพิ่มอีกอันหนึ่ง ให้ลงด้วย flatpak อันนี้มันลงด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอเนี่ย Snap Store flatpak มันจะขาวๆอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน flatpak มันก็จะใหญ่ แต่ว่ามันคุณภาพแอปพลิเคชันมันก็จะดีกว่า เดี๋ยวลองดูใหม่สักรอบ Off off
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้อง
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ถ้าดาวน์โหลดเลย ขอให้ทำใส่ YouTube เลยอะ มันเป็นประโยชน์นะ แต่ผมว่ามันธรรมดา พวกเด็กๆมันจะเก่งกว่าตั้งเยอะ มันดาวน์โหลดขยะไปเยอะมากๆ เดี๋ยวก็ต้องลบทิ้งมั่งนะ เดี๋ยวจะลองดาวน์โหลดดู